สวัสดีค่ะสรัญญาเต่างอยพาทัวร์มาแล้วจ้าวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปไหว้ ท้าวเวสสุวรรณค่ะที่ไหนคะสามี
วัดบ้านมะขามป้อมครับวัดชื่ออะไรไม่รู้จำยากเดี๋ยวก็ตามกันไปครับ
จ้าตอนนี้นะคะวัดเพิ่งสร้างขึ้นใหม่นะคะท้าวเวสสุวรรณเพิ่งสร้างนะคะ แล้วก็มีการบวงสรวงไปแต่วันบวงสรวงนะคะแม่บุ๋มไม่ได้ไปนะคะวันนี้เราจะไปไหว้ท่านนะคะไปกราบ ท่านนะคะเพื่อไปขอพรกับท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วเราก็จะไปกันเลยนะคะ ไปกันเลยจ้า
ในระหว่างทางนะคะก็เราก็จะมาจากถนนทางเลี่ยงเมืองนะคะพอถึงแยกนะคะมันก็จะมีป้ายบอกว่าวัดบ้านมะขามป้อมนะคะก็จะมีป้ายบอกวัดอัมละการามนะคะเราก็เลี้ยวซ้ายลงมานะคะพอเลี้ยวซ้ายลงมานะคะทุก15เมตรนะคะก็จะมีป้ายบอกทางนะคะว่าไปทางไหนนะคะซึ่งมาไม่ยากค่ะไม่หลงทางนะคะเพราะว่ามีป้ายบอกทุก15เมตรนะคะ แล้วระหว่างทางนะคะนี้นะคะเราก็จะถึงตรงนี้นะคะก็จะมีป้ายบอกหน้าวัดนะคะ เลี้ยวเข้าไปนะคะเราก็จะเข้าไปดูภายในวัดนะคะว่า ภายในวัดสวยงามขนาดไหนนะคะมีอะไรบ้างให้เราได้ เข้ามาทำบุญนะคะ ก็ในวัดนะคะ ระหว่างที่เราเดินไปนะคะภายในวัดก็จะมี ช้างนะคะแล้วก็คล้องนะคะ เราเดินเข้ามาสักพักนะคะก็จะเจอ นี่แหละค่ะ เราก็จะเจอนะคะพระนะคะ ก็ไหว้สาซะนะคะ จากนั้นนะคะเดินมาสักพักก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณทันใจนะคะด้านหน้าจะมีท้าวเวสสุวรรณทันใจองค์เล็กอยู่นะคะซึ่งแม่ก็ไม่ได้ถามนะคะว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณอะไรนะคะท่านทำซ้อนองค์กันนะคะซึ่งสวยงามมากเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากจะมากราบไหว้นะคะ เข้ามาได้นะคะ สำหรับประวัติการก่อสร้างนะคะของท้าวเวสสุวรรณทันใจนะคะสร้างเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2556 นะคะทางวัดอัมระการามนะคะได้รับกฐินจากคณะเจ้าภาพนะคะอาจารย์นรากิจพันธ์เจริญค่ะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อก่อสร้างท้าวเวสสุวรรณ ทันใจสูง 11 เมตรฐาน 4 เมตรนะคะขนาดขององค์สูง 8 เมตร ตกลงก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายใน 99 วันค่ะ นัก จากวันที่คณะเจ้าภาพถวายกฐิน 30 ตุลา 2565 ซึ่งจะแล้วเสร็จในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ ต่อมานะคะ ในวันที่ 1 ธันวาคม 2556 มีการเริ่มก่อสร้างที่วัดทำให้วันนั้นมีสาธุชนมาร่วมอนุโมทนากันเป็นจำนวนมากนะคะ จาก 8 เมตร เป็น 8 เมตร 50 รวมเป็น 11 เมตร 50 และวันนั้นเหล่าสาธุชนได้มีโชคลาภกันนะคะ จากท่านท้าวเวสสุวรรณทันใจนะคะ อย่างล้นหลามนะคะ ได้โชคได้ลาภอย่างอัศจรรย์ใจนะคะทุกคนสำหรับใครที่จะมากราบไหว้ขอพรนะคะ ท่านก็จะมีโต๊ะนะคะให้ <coughs> ถวายนะคะ ก็จะมีขันนะคะ ถวายนะคะ ขันละ 258 บาท แล้วก็ขัน 99 บาทนะคะ ก็จะมีน้ำอบน้ำหอมนะคะ ภายในขันนะคะ ก็จะมีเทียนนะคะ ขันหมากเบงนะคะ ดอกกุหลาบสีแดงนะคะ ภายในขันนะคะ ท่าน นี่นะคะ ตามนี้นะคะ มีน้ำแดงนะคะ ภายในภาพนะคะ ก็ตามว่าเนี่ย ถ้าเราจะเอาข้าวสารนะคะ ไปใส่บาตรเราจะใส่จากไหนนะคะ เราก็จะใส่ข้าวสารนะคะ เป็นประจำวันเกิดของเรานะคะ แล้วก็เวียนซ้ายไปนะคะ จนครบ 108 บาทนะคะ ใส่จนถึง 108 บาทนะคะ เพื่อสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกนะคะ ให้พ้นจากเคราะห์จากภัยก็ว่ากันไปนะคะ ทุกท่าน
ครับผมจุดได้เลยครับ
นี่ค่ะ ขันละ 258 บาทค่ะ จ้ะ ก็จะมีขันมาเบ้งนะคะ ชุดใหญ่นะ นี่ชุดเล็กนะคะ นี่ค่ะ มีดอกไม้ธูปเทียนนะคะ มีตรีจีวรนะคะ ผ้าไตรนะคะ แล้วก็ข้าวสารที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะคะ ทุกท่าน หลังจากนั้นเราบูชานะคะ เราก็จะมาเขียนนะคะ วันเดือนปีเกิดนะคะ ใส่ในผ้าแดงนะคะ นี่ผ้าแดงนะคะ เขียนวันเดือนปีเกิดเสร็จนะคะ เราก็จะเอาผ้าแดงนะคะ ไปผูกไว้ตรงซุ้มที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ ทุกท่าน วันเดือนปีเกิด แล้วก็สิ่งที่เราอยากจะขอบ้านเลขที่นะคะ อธิษฐานจิตไปนะคะ เขียนใส่ผ้าแดงนะคะ พอถึงตอนนี้เราก็จะมา เขียนชื่อนะคะ เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็ สิ่งที่เราจะอธิษฐานจิตนะคะบ้านเลขที่นะคะ พร้อมกับครอบครัวนะคะใครมีครอบครัวก็เขียนพร้อมครอบครัวนะคะ พอเขียนเสร็จแล้วเราก็จะไป เอานำผ้าไปผูกตรงซุ้มนะคะ
อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนวรณาสุขายะ อาหังสุขโตนโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิโกพุทธทันใจ พัทธภูริโตเวสาพุทธะพุทธังอหังพุทโธวะท้าวเวสสุวรรณโนนโมพุทธายะนะ แล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าฟังจากพระประวัติศาสตร์ก็จะ ท่องบทสวดมนต์ เก้าจบในหนึ่งวันเพื่อความเป็นสิริมงคลเชื่อว่าจะช่วยเสริม เรื่อง จากนั้นก็ บทสวด ต้องตั้งสมาธิระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นก็จุดธูป9ดอกพร้อมถวายเครื่องสักการะ เช่นน้ำผลไม้ดอกไม้ แล้วก็กล่าวคำบูชาเริ่มตั้งแต่ตั้งนะโมนะโมแล้วก็ตามด้วยบทบูชาท้าวเวสสุวรรณ เพื่อขออัญเชิญท้าวเวสสุวรรณ ด้วยการตั้งนะโมสามจบ เสร็จแล้วก็ บทสวดท้าวเวสสุวรรณ นะ มันจะมีบทย่อก็คืออิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนวรณาสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะนี่คือบทย่อสวดไปให้เก้าจบ หรือท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิโกพุทธ
อันนี้นะคะก็คือจะเป็นซุ้มที่เราจะเอาผ้าแดงมาผูกนะคะ
ภูริทัตโตภูริ
เราจะผูกสูงๆก็ได้นะคะอันนี้ไม่ต้องผูกต่ำมันก็จะเลื้อนเข้าไปขึ้นไปผูกข้างบนนะคะ
ภูริโต พุทธพุทธังอหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโน พุทธายะ
ซึ่งหมายถึงความประสบความสำเร็จนะคะว่าเราจะ
นะอธิษฐาน
ประสบความสำเร็จแค่ไหนนะคะ ติดมันสูงดีนะคะ
รูปชื่อ
พอติดเสร็จนะคะ เราก็จะ ไปไหว้ อธิษฐานจิตกับปู่นะคะ 9 ดอกลายนะคะ
และ โห
สำหรับใครนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์
แล้วก็จุดธูป9ดอก
กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่บุ๋มด้วยนะคะ
ดอกไม้ ดอกกุหลาบแดง 9ดอก ตั้งนะโมสามจบ
เป็นกำลังใจนะคะเพื่อ
วันนี้ทรัพย์สินสุขมีดอก
ทำคลิปต่อๆไปให้กับทุกๆคนได้เข้ามาติดตามนะคะ
ไม้ดอก อาจจะภาวนาบูชากับท้าวเวสสุวรรณ หากมีปัญหาเรื่องการงานการเงินโชคลาภก็สามารถบนบานศาลกล่าวกับท้าวเวสสุวรรณ
และตอนนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะไปใส่บาตรนะคะ
ลาภก็มีผ้ายัน มีโห
ข้าวสารนะคะ ให้ประจำวันเกิดของเรานะคะ ก็จะเวียนไป
อะไรวะ
ทีนี้
ทางด้านซ้ายนะคะ
ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย
เอาที่
นะเราจะ
แป๊บ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีเลขเด็ดให้ด้วยนะคะ นี่นะคะก็คือ กำลังจะจุดธูปนะคะ ตอนนี้ก็คือเลข ก็ให้พระท่านนะคะ เขียนเปิดให้นะคะ ให้มีโชคมีลาภนะคะ มาท่านก็จะทำให้นะคะ พอจากนั้นเราทำเสร็จนะคะ เราก็จะไปใส่บาตรกันนะคะทุกคน ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะเดินไปใส่บาตรนะคะ 108 นะคะ ตามอายุของเรานะคะ ตามวันเกิดนะคะ พูดผิดขออภัยด้วยค่ะ ใส่เวียนไปนะคะ เวียนซ้ายนะคะ จนครบ 108 บาทนะคะ จะมากล่าวนะคะ หยาดน้ำให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ สำหรับนะคะ ใครอยากมาเที่ยวนะคะ หรือมาสักการะท่านนะคะ หรือว่ามาบนบานศาลกล่าวนะคะ เพื่อขอพรนะคะ มาได้ทุกวันนะคะ และวันนี้นะคะ รบกวนเพื่อนๆทุกท่านนะคะ หรือแฟนๆนะคะ FC ทุกท่านนะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ นำทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ